แตงโมครับแตงโมหวานหวานหวานเจี๊ยบอ่าหวานเจี๊ยบ
เออเฮียแตงโมนี่หวานปะ
โอ้วางใจได้เลยครับแตงโมผมเนี่ยหวานทุกลูกหวานจนผมไม่อยากจะขายอ่ะ
แล้วขายยังไงเหรอ
อ๋อลูกละห้าสิบบาทครับเอากี่ลูกดีอ่ะ
อืมงั้นฉันเอาลูกหนึ่งแล้วกัน
อ๋อได้เลยครับ ลูกนี้แล้วกัน
งั้นฉันขอสแกนจ่ายนะ
ได้ครับ
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับอ่านี่ครับ
งั้นฉันไปก่อนนะเฮีย
ครับผมโชคดีครับ แตงโมจ้าแตงโมหวานหวานหวานจนผมไม่อยากขาย
ไอ้ตอแหลไหนบอกว่าแตงโมหวานไงนี่ไม่หวานเลยสักนิดเนี่ยเอาเงินฉันคืนมาเลยนะ
อะไรคืนเงินอะไรให้คุณก่อน
ก็คุณเป็นคนบอกเองอะว่าแตงโมของคุณเนี่ยหวานมากหวานจนไม่อยากขายอะแต่นี่อะไรไม่หวานเลยสักนิดเนี่ย
ฮะก็ถูกแล้วไงก็ผมบอกว่าแตงโมผมเนี่ยหวานจนผมไม่อยากขายผมก็เลยเอาลูกที่ไม่หวานมาขายไงงงอะไรก่อน
ไอ้ยา เออก็ได้ก็ได้ถือว่าฉันซวยนั่น นี่มึงแอบด่าเขาอยู่ใช่ไหม
ผมไม่ได้ด่าคุณนะ
ไหนลองพูดอีกทีสิ
ผมไม่ได้ด่าคุณ
นี่มึงคิดว่ากูไม่รู้หรือไงฮะเซนกูมันบอกไว้ว่ามึงแอบด่ากูอยู่อะ
เช่น ไอ้ยา ผมไม่ได้ด่าคุณจริงๆ
คราวหลังก็อย่าให้มีอีกนะ
นี่มันบ้าเปล่าวะ
แน่ไหนบอกไม่ได้ด่าไงรอบนี้กูได้ยินเต็มสองรูหูกูเลยเว้ย ระวังตัวไว้เถอะมึง
อะไรวะซื้อแตงโมก็ซื้อแตงโมดีวะจะมาตบกูทำไมเนี่ยอีบ้าเอ้ย
อะไรของมึงเนี่ยกูแค่ตบแตงโมดูว่ามันดีหรือไม่ดีทำไมต้องด่ากูด้วย
เอ้ยผมไม่ได้ด่าคุณนะคุณมาตบผมทำไมเนี่ย
ไม่ได้ด่ากูกันเหรอนะนะแถวนี้มีใครอยู่ให้มึงด่าอีกไหมอะ
ผมไม่ได้ด่าคุณผมด่าผู้หญิงที่มาซื้อแตงโมเมื่อกี้
ว่าแล้วว่ามึงต้องด่ากูอะยังไม่ยอมรับอีก
แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ด่าคุณนะ
งั้นมึงด่ากูอะดิ
ผมก็ไม่ได้ด่าคุณ
ถ้ามึงไม่ได้ด่ามันอะงั้นก็ด่ากูเหรอ
ผมไม่ได้ด่าคุณนะ
งั้นมึงด่ากูว่างั้น
ผมก็ไม่ได้ด่าคุณเหมือนกัน
งั้นมึงด่ากูใช่ไหม
มือกูก็ไม่ด่ามือกูก็ไม่ได้ด่ากูไม่ได้ด่าใครสักคนกูด่าตัวกูเองพอใจหรือยัง โอ้ขโมสั่งโค
เฮียกล้วยเนี่ยเอาครึ่งหนึ่งได้ไหมอ่ะฉันว่ามันเยอะไปอ่ะกลัวกินไม่หมด
อ๋อได้สิครับ
นี่อ่ะเท่าไหร่
สิบห้าบาทครับ
อืมงั้นฉันเอาส้มอีกสักสองลูกแล้วกัน
อ่าสองลูกหกบาทรวมกันเป็นยี่สิบเอ็ดบาท
อืมฉันก็รู้สึกว่าส้มมันเยอะไปอ่ะ อะ ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
อ่า ทั้งหมดสิบเก้าบาทครับ
อ่ะนี่ยี่สิบบาทไม่ต้องทอนนะเดี๋ยวฉันเอาอย่างอื่นให้ครบยี่สิบแล้วกัน
อ๋อได้ครับ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย เอามีดไปด้วยเอามีดโอ้ไม่งั้นจะผ่ากินยังไงอะ โอ้ไม่เอามีดไปจะกินยังไงวะโง่ป่ะมันเหรอ ฮะน่ามาถามอีกว่าใครโง่ <laughs> มันเหรอ <laughs> ยังไม่จบอีกอะ